พอกลายเป็นจราจรข้างในเนี่ยนายเขาก็จะหนีออกนอกคุกหมดนี่ไอ้คนที่หนีไม่ทันก็จะติดค้างอยู่ในคุก ตอนนี้ไอ้นี่พวกนี้เป็นใหญ่แล้วนักโทษเป็นใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่อ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะลนลานเอ้ยหัวหน้าไม่ได้ทำอะไรเองนะ
อืม
แม่งก็จะกลัวแล้วพกช้อนเป็นเรื่องปกติในคุกใครก็มีช้อนพกต้องช้อนพกแต่ว่าเวลามีเรื่องปุ๊บก็หั่นทางด้าม
อืมแทง
แทงคดีที่นักโทษเขาเกลียดที่สุดคือคดีข่มขืนเขาต้องเอาไปไว้ที่ฝ่ายอ่ะไงไปก็โดนตีนตลอดทั้งวันอ่ะไอคนที่ทำคดีใหม่เนี่ยไม่เคยคิดหรอกว่ากูทำแล้วกูจะต้องติดคุกโน่นแหละไปโดนเมื่อไหร่เราถึงจะสำนึกอ้าวกูโดนแล้วนัว ฉันมาเรือนจำทางนัดฉันทำความดีทางนัดไม่ลบทิ้งนี้ไม่ดีไม่ปลอดภัยถึงคุณจะดังหรือดีจากที่ใดไอ้ที่ค้าใหญ่ เพราะคุณยังมีขอจงจำและทำดีอย่ามีเรื่องมองมัว ทั้งเวรกรรม นั่นมันตามทัน
ตันตันตัน
ก็กรรมอันนั้นทุกวันมันติดตัวเสือยังกลัวแมวแล้วใครจะไม่กลัวหากใครคืนมัวไม่กลัวกรรมคุกจะลองง้อเรือนจำอย่าทำสิ่งแสนสาม
ตัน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 
ขี่เก่งหรือเป็นนักเลงข้างนอกไม่นานไม่ช้านักหรอกจะบอกให้ไม่ต้องถาม
โอ้ ยเพลงนี้ดี ตันตันตัน
เจ้าของเบียร์บาลงน้ำชาใดๆก็ตามล้วนแต่มีเงินมีทองมีตึกรามเข้ามาหน้าตามองคำไม่พ้นต้มยำข้าวแดงแกงป่า ขี่เก่งอย่าลืมเฟียน
เขามีศิลปะนะพวกนี้นะสุนทรีนะสุนทรีแต่งเพลงเก่งแล้ว
คนพวกนี้เก่ง
พี่แป๊ะก็เก่งจำได้ว่าตั้งแต่ลาดลีนี่มันกี่ปีแล้วพี่
เพลงเพลงในคุกเนี่ยมีเยอะ
เออเออเออ
มีเยอะแยะหมดเพลงอะไรดังขึ้นมามันก็จะแปลงหมดอะ
อืม
เราจำได้เพราะว่าบางเพลงเราก็แต่งเองมั้ง
เออเหรอเพลงไหนพี่แต่งเพลงไหนพี่แต่ง
นี่แหละเพลงพวกนี้แหละ
เหรอเหรอ
มันจะมีมีไว้เป็นช่วงๆที่มันจำกันไว้นะจำจำได้ไม่หมดไง
ครับ ครับ
พอพี่ไปพี่ได้พี่ก็จะไปต่อให้มัน
ครับ
ต่อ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 
พี่แป๊ะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ยุทธบางขวางนะบอกพี่ยุทธบอกเมื่อก่อนเนี่ยคุกเนี่ยขังนักเลง ตัวจริงแต่ปัจจุบันเนี่ยขังขี้ยา นักโทษที่อยู่ในเรือนจำส่วนใหญ่ยาเสพติดทั้งนั้น
ยาเสพติดหมด
ใช่ไหมพี่
ตอนที่พี่อยู่ครั้งแรกนะตอนที่โดนจับเข้าไปอยู่ตอนนั้นราชบุรีไม่ค่อยมีคดียาเสพติดหรอก
ครับ ฮะ
คดีที่นักโทษเขาเกลียดที่สุดคือคดียาเสพติด
อืม
กับคดีข่มขืน
หมายถึงว่าคนที่ไปข่มขืนเขาหรือว่าไปค้ายาเข้าไปเนี่ยโดนรังแกเหรอพี่
คดีขี้ยานี่แหละคดีเสพนี่เขาก็ไม่ชอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขารังเกียจเพราะไอ้พวกเนี้ย มันนอกจากจะ เสพแล้วมันก็ขี้ลัก
อ๋อขี้ขโมย
ขี้ลักขี้ขโมยแล้วมันก็พูดโกหกตอแหล ขี้โกหก มีทุกอย่างพวกเสพนะมันก็ไปของมันเรื่อย
อืม ครับ
เขาก็จะไม่คบไง
แล้วถ้าคนข่มขืนทำไมทำไมพวกนักโทษถึงไม่ชอบพี่
นักเลงเมื่อก่อนเขายังไม่ค่อยทำผู้หญิง
อืม
น้อยถ้าไอ้คนไหนทำนี่คือไอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้ ไอ้นัก
โดนอะไรพี่พอเข้าไปโดนอะไร
ก็กระทืบเอาเดี๋ย
กระทืบเลยเหรอ
กระทืบเลย
อืมอ่านข่าวนะ
เพราะว่าเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเข้าไปห้องคนใหม่แล้วก็ต้องไปลงชื่อกับเสมียนห้องอ่าชื่ออะไรคดีอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เฮ้ยนี่คดีข่มขืนหรือว่าเดี๋ยวมันก็กระซิบกันนะนี่คดีข่มขืนเข้ามาเนี่ยข่มขืน
โดน
เดี๋ยวก็จะมีคนไปไปสืบก่อน
ครับ
ข่มขืนที่ไหนคดีข่มขืนที่ไหนนะครับ คนผู้หญิงอายุเท่าไรอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าบางคนมันฉลาดมันก็จะ อ๋อไม่ได้ข่มขืนหรอกแฟนผมเอง
อืม
ผมได้เสียกับแฟนผม
พ่อแม่
แม่เขาไปแจ้งความอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็จะตัวรอดไป
อ่า ฮะ
แต่ถ้าคนไม่รู้มันก็จะพูดตามตรงเงี้ย ข่มขืนเด็กเงี้ยเด็กนักเรียนเงี้ย เดี๋ยวมันก็ผ้าห่มมา คุมแม่งเตะ
ผ้าห่มคลุมแล้วลุมกระทืบ
เพื่อไม่ให้ชี้ตัวถูกไง
อ่า
พอเช้าเนี่ย <laughs> มีเรื่องเนี่ยมันจะต้องลงไปที่ฝ่ายว่าใครกระทืบ
<laughs> ครับ ครับ
เองชี้ที่ใครเตะเอง
ครับ
ไม่รู้ครับ เข้าผ้าคลุมหัวผมอ้าว
อืม
เงเจ้าไป
อืมครับ
แล้วเองก็ไม่มีที่เดิน
อืม
ไม่มีที่ยืนในนั้นละ
อืม
เองจะไปทางไหนก็มีแต่คนด่าเองมีแต่คนว่าด่าเสียเสียหายหาย บางคนไม่มีที่ยืนไปทางไหนก็มีแต่คนเอาหินเฟี้ยงมีแต่คนโดดถีบแอบโดดถีบข้างหลังอะไรเงี้ย
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ เขาต้องเอาไปไว้ที่ฝ่ายอ่ะ
อืม
คือเองไม่ต้องทำอะไรมานั่งอยู่เนี้ย มึงเองไปก็โดนตีนตลอดทั้งวันอ่ะจนเรียกว่าเขาจะสามารถ
อืม
เคลียร์บอกพูดกับนักโทษรู้เรื่องว่า
ครับ
ห้ามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว
พอแล้วไม่ทำแล้ว ก็ก็จบไปก็ก็เริ่มนั้นแต่ว่าอย่างนี้ก็จะเป็นตาบาปเป็นแผลเองอยู่เนี่ยนะจะฟังจะปล่อยตัวแหละคดีข่มขืน
ครับ ครับ อืม
ดังๆไงม้าซาดิสเงี้ย
ม้าซาดิส
ไอ้ม้าซาดิส
คือก็คือข่มขืนและซาดิสคือฆ่าด้วยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
อืมคดีข่มขืนเข้ามาก็โดนพี่ๆยำยับเลย
เออบางฝั่งไม่นั่น
อ๋อบางขวางไม่ได้
บางฝั่งไม่ใช่ไม่ได้คือเขาไม่ทำกันไอ้คุกเล็กๆที่ที่มันทำมันถือโอกาสจริงเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ทำแล้วมึงก็เป็นนักโทษเหมือนกัน
อืม อืม
จะคดีอะไรกันแล้วแต่แต่มันก็ทำผิดกฎหมายกันเข้ามาทางนั้นแหละถ้าคิดกันตามตรงนะ
อืม ครับ
มึงจะข่มขืนแล้วว่ามึงจะปล้นแล้วมึง
อืม
มันก็คือมึงก็คนทำผิดกฎหมายเหมือนกันทั้งนั้นแหละแล้วมึงจะไปรังเกียจอะไรกัน
ครับ เอาก็เห็นพี่บอกว่าโอ้โหถ้าพวกข่มขืนที่มันไม่
แต่เขาเขาเหมือนเขาเป็นประเพณีไง
อืม เอ่อต้องโดน
อ่า ไม่รู้ว่าเขา
แล้วแล้วแล้วม้าซาดิสโดนโดนพี่แป๊ะไหม
โดน ไอ้มาสเด็จนี่ไม่ได้โดนเพราะว่ามันคดีข่มขืนหรอกมันโดนเพราะว่าปากมันไม่ดี
อ๋อ
มันเข้ามาแล้วก็เขาก็เอามาถอดตัวไง
ครับ
หลังกองผู้ช่วยเหลือตอนที่ม้ามาเนี่ยพี่ก็จะออกมาอยู่สายกลางมาเป็นผู้ช่วยเหลือสายกลางอยู่ข้างนอกก็เอามาถอดตัว
ครับ
ก็คนเขาก็นายเขาก็ถามมันดีๆนี่แหละว่าเอ้า เฮ้ยมึงข่มขืนแล้วมันมึงจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ด้วยมึงจะต้องไปโหดกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็พูดออกโลกวนตีนอ่ะ
อ่า
ไม่แล้วแล้วมีอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เรานักโทษเรายืนอยู่เราก็ หมั่นไส้อ่ะแหมมึงมาอย่างนี้แล้วมึงยังมากลางทำไมวะ
<laughs>
มันก็นั่งเหยียดขาถอดตัวเงี้ยพี่ยืน หวดปังหงายท้องไหนเฮ้ยพอพอจะไปทำมัน
พี่แป๊ะที่พี่แป๊ะบอกว่าพี่แป๊ะเป็นคนเดียวที่สามารถเดินข้ามแดนไปแดนนู้นแดนนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรพี่
ก็เราเป็นนักกีฬาเราไปเล่นแดนนู้นอันนี้ก็จะรู้จักกับเจ้าหน้าที่
อืม
เขาก็จะมาเล่นกับเราด้วยพี่จะรู้จักนายทุกแดน
ครับ
เจอเขาก็จะเรียกเฮ้ยแป๊ะเขาจะว่าเป็นไงวะเฮ้ยมาเขาเล่นตะกร้อกันเว้ย
อืม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาจะเรียกพี่บางฝั่งอะ
ครับ
พี่เดี๋ยววันนี้ไม่ว่างเดี๋ยวผมจะไปเล่นแดนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวว่างผมเข้าไป เอออาทิตย์หน้ากูอยู่เวรงานนะวันเสาร์วันเสาร์
ครับ
เขาก็จะนัดเราอะไรเงี้ยก็จะรู้จักไปทั่ว
เออก็คือ
ทั่ว
เราไปแดนนู้นแดนนี้ได้เพราะเราไปเล่นตะกร้อ
เล่นแล้วก็
อืม
แล้ว คือเราจะไม่มีเรื่อง อย่างอื่นให้เขาเห็นเลย
ครับ
เขาก็จะไว้ใจคือเราไปเนี่ยก็คือเล่นกีฬาอย่างเดียวไม่มีไปซอกแซกหาคนนู้นเฮ้ยซุบซิบเอานี่มาอะไรเงี้ยเราจะไม่มี
อืม อืมอืม อืม
เราจะอยู่ในสายตาเขาตลอดเพราะเราจะรู้ว่างานเขาคืออะไร
ครับ พี่เป็นนักโทษชั้นดีไหม
ฉันเยี่ยม
ชั้นเยี่ยมเลยนะ
นักโทษชั้นเยี่ยมมันได้ง่ายจะไม่ต้องไปคุยหรอกอย่างที่มาออกข่าวว่านี่เป็นนักโทษชั้นดีแล้วโถส้นตีนเลยมันหกเดือนก็สอบครั้งหนึ่งเดือนมิถุนาเนี่ยสอบชั้น
เออ
เดือนธันวาสอบอีกครั้งหนึ่งปีหนึ่งได้สองชั้นแล้ว
เออ ชั้นเยี่ยมนี่ก็คือดีที่สุดแล้วถูกไหมฮะก็คือเราไม่ประพฤติผิดอะไรเลยก็เป็นเยี่ยมแล้ว
เวลาเราเข้าไปเนี่ย
ฮะ
เราตัดสินเป็นนักโทษเด็ดขาดตูมเนี่ย เขาก็จะให้ชั้นกลางเราเพราะว่าชั้นเลวเนี่ยสำหรับผู้ที่ทำความผิดกฎในเรือนจำเองยังไม่เคยทำความผิดเขาก็ให้อยู่ชั้นกลาง
ครับ ครับ
หกเดือน สอบชั้นหนึ่งครั้ง
ครับ
ถ้าเกิดเราไปเราไปมิถุนาไปแล้วเงี้ยเราก็ไปรอนู่นไปถึงธันวาครบไหมเด็ดขาดครบหกเดือนเปล่า
ครับ
ถ้ายังไม่ครบก็ไปรอมิถุนาปีหน้านู่น
ครับ
ก็ได้สอบทีนี้ก็ หกเดือนครั้ง ปีหกเราก็ได้แล้วชั้นเยี่ยม
อืม
แล้วไม่ได้ใช้อะไรมากมายเราก็ ศีลห้าทำห้าสิ่งของต้องห้ามเอาร้องเพลงชาติที่ต้องอะไรไม่ได้เลยเอา
อืมอืม
ร้องเพลง สรรเสริญได้ไหม อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็อ่ะ ท่องที่ปานาติปาตาเวรมณีเอาท่องไปเอาทำห้าที่เมตตากรุณาเพื่อแผ่ความสุขช่วยทุกข์ผู้อื่นสัมมาชีวะมันประกอบหาเลี้ยงชีพแต่ในทางที่ชอบก็ท่องท่องท่องไปเขาก็เอาแค่เอาผ่าน
อ๋อ
คือเขาพยายามให้มึงไม่ได้จริงๆอ่ะมึงวิดพื้นก็ได้
อืม
เพื่อให้ได้ชั้นเรือนจำเขาจะให้เขาต้องการให้เรามีชั้นเพื่อที่ว่าเองมีชั้นแล้วเองจะได้ไม่เกเร
อืม ฮะ อืม
เองก็ประคองชั้นเองไว้เพราะว่ามีมีเรื่องจะโดนตัดชั้นคุกมันก็สงบปกครองง่าย
ครับ
คนมันมีชั้นมันก็จะรักษาชั้นของมันไว้เพื่อที่จะรอรับอภัย
อืมอืม อืม
เพราะว่าอภัยแต่ละครั้งเนี่ย ชั้นมันก็เป็นมีผลต่างกัน
ครับ
อย่างสมมติว่าชั้นเยี่ยมหนึ่งในสองเนี่ยโทษเรายี่สิบปีเราได้ไปสิบปีเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าเองโดนตัดลงชั้น ชั้นกลางเนี่ยหนึ่งในสองหนึ่งในสามหนึ่งในสี่
อืม ก็ได้น้อยได้ลดน้อยอืม
หนึ่งในห้า ได้สองปีหายไปแปดปีเห็นไหมผลมันต่างกันเยอะไง
<chuckles> ครับ
เขาก็ถึงพยายามให้ชั้นให้ชั้นโทษ พอคนมันเริ่มมีชั้นมันก็เริ่มเออกลัวละจะมีเรื่องก็ไม่มีละ
กลัว อืม ครับ
อ่ะแต่ว่าพี่จะเป็นคนนั่นอย่างคือเพื่อนจะชอบมาปรึกษาคือพี่จะวางเก่งวางงานนะ
ครับ
แล้ววางงานทุกงานไม่มีพลาดอ่ะ
งานอะไรพี่ที่วาง
และแต่จะทำอะไรแล้วแต่วันนี้มึงจะรอไอ้นี่ไม่ตัดแม่งด่าแม่กู เฮ้ยใจเย็น
อืม
ไม่รีบไปเตะมันหรอกเดี๋ยวมันก็ได้เตะ เดี๋ยวกูดูให้ พี่ก็จะดู เดินเข้าไปที่ทำงานพรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยว่า ใครพัสดีเวรวะ
ครับ
ถามเพื่อนที่เป็นเสมียนเงี้ย
ครับ
เอ้ยพรุ่งนี้ใครพัสดีเวรวะกูจะไปเล่นตะกร้อแดนนู้นสักหน่อยอะไรเงี้ย
ฮะ
พัสดีเวรไม่เฮียบก็จะได้ไปได้อะไรเงี้ยก็แข่งเข้าไปดูโอ้ย ไม่มีตัวเฮียบเลย
อืม
มีอะไรพูดได้ นี่คนนี้ซีกับเราคนนี้พอจะพูดได้อะไรเงี้ยเราก็จะวาง
ครับ ครับ
วันวันนี้ไม่เตะได้เลย ไปเตะเลยแล้วมาหากูเลยแล้วเดี๋ยวกูจะรออยู่ตรงที่ห้องทำการเนี่ย ไม่ต้องให้เขาไปเรียกอ่ะเตะเลย พอเตะแม่งเตะน็อกเลยมาผมก็ลากมาเลย ให้พัสดีเวรเลยบอกไอ้ เนี่ย ไอ้นั่นไปด่าแม่โหมันเลยงัดให้สลบเลย ล่อสักสามทีเด้เขาก็ตีสามทีธรรมดาไปเลิกทำอย่างนั้นต้องทำบรรทุกตีตวนตัดชั้นตัดวันลดตัดงดคนเยี่ยม
อืม อืม ครับ
มรุสารพัด
อืม
ที่จะต้องตามมานะ
ครับ
มีเรื่องเนี่ย แต่เราทำแค่ตรงนั้นน่ะจบ
อืมอันนี้คือวิธีที่คนข้างในจะใช้จัดการเพื่อนด้วยกันเองใครมีปัญหาอะไร
ใช่แต่ว่า แต่ว่าเราก็ต้องดู power เราด้วยว่าเราช่วยได้แค่ไหนเราทำได้แค่ไหน
ครับ ครับ
ไปเจอนายเพียบที่เราคุยไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่ยอม
อืมก็ต้องเลี่ยงไม่ให้ไม่ให้วันนั้น
ต้องเลี่ยงต้องรอจนฟ้าจะ ครบ เงื่อนไขพร้อม
<laughs>
<laughs> จัดการได้
ครับ
อันนี้วันนี้จัดการได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
หรือว่าแต่ว่าเรื่องไปการแกล้งไม่เอาอย่างมันไส้นี่แล้วเอาของไปซ่อนไว้แล้วให้นายไปค้นอะไรอย่างนี้ไม่เอา
อ๋อมีมีมีวิธีนี้ด้วยอืม
มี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 
ยานะยาอืม
ยา นายเนี่ยมีของซ่อนอยู่นะคน ลอยนั่นไม่รู้เรื่องเลย
เจอ อืม
แต่ว่ามีเรื่องกับไอ้นี่อยู่
ครับ
ไม่ไม่พอใจกันอยู่อะไร
แบล็กเมย์ซะ
นิสัยแบบนั้นไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยในคุกมี
มี
อืม
นายเนี่ยเขาต้องการอยู่แล้วเพราะว่าเขาจับได้ก็เป็นผลงานเขา เขาเข้าเวรเขาสามารถรู้ได้ว่ามีนักโทษเอายาซ่อนไว้ที่ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยแสดงว่าเขานี่รอบคอบมาก อ่ะมันเป็นผลงานของเขาใช่ไหม
อืม ครับครับ
เขาต้องทำอยู่แล้วพอเราเราไปชี้เขาต้องทำเลย
ครับแล้วเขาไม่มีวิธีดูเหรอว่ามันจริงหรือไม่จริงบางทีไอ้นี่โดนใส่ร้ายหรือเปล่าเขาต้องดูไหม
ก็มันหาที่มาไม่ได้มึงไม่ใช่ของมึงแล้วของใครล่ะ
เออก็จริง
มึงก็บอกไม่ได้ว่าใครเอามาไว้
อืมก็จริง
ยิ่งจังหวะที่ว่าเมื่อสองวันนี่มึงเยี่ยมญาตินี่ว่าหรือเปิดพัสดุนี่ว่าโอ้โหยิ่งเข้าทางเลย
อืม ครับ
ต้องเซฟมาในอะไรสักอย่างอยู่ในหลอดยาสีฟันหรือเปล่า
ครับ ครับ
อยู่ในกะปิน้ำพริกน้ำพริกกะปิหรือเปล่าอยู่ในข้าวผัดหรือเปล่า
อืม ครับ
ทีนี้ไอ้นี่เรื่องเนี้ยใหญ่นะพอ โดนเล่นปุ๊บไอ้นายที่เข้าเวร ที่ห้องญาติมาอีก
โดนอีก
อ้าวเฮียมึงตบตากูนี่ว่าของผ่านห้องญาติมา
อืม
วันนั้นกูอยู่เวรเข้ามา ลุมสกรรมอีก
อืม แล้วตอนนั้นอยู่เรือนจำมีเหตุการณ์อะไรระทึกใจไหมมีหนีมีคนในนั้นหนีมี
นี่ไอ้คนที่ว่าแม่งต้องอยู่ก็ตายไม่อยู่ก็ตายอ่ะก็ต้องไปมีมันก็มีที่เสียงหนีก็มี
พี่ มีไหมเคยเคยอยู่ในเหตุการณ์ไหมพี่เล่าให้ฟังหน่อย
มี ตอนที่พี่อยู่เนี่ยมันมีไปหนีโรงพยาบาลนอกคือป่วย
อ๋อออก ออกไปเข้าโรงพยาบาลข้างนอก
เออป่วย
อืม
ทำเป็นป่วยแล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาลเขาเข้าออกไปโรงพยาบาล
อืม
ก็หนี
รอดไหมพี่
ไม่รอดไม่รอดหรอกเพราะว่า
แล้วสุดท้ายสุดท้ายเนี่ยพอพอหนีไปโดนจับมาก็โดนเพิ่มโทษอีก
เพิ่มโทษไม่เยอะหรอกคดีแหกหักอ่ะเขาเรียกคดีแหกหักมันจะปีหกปีพวกนี้ไม่ได้สนใจหรอกเพราะเราคดีเราตัดสินตลอดประหารเราจะไปกลัวอะไรใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า มันทำงานเขาเสีย
อื
เรือนจำเนี่ยเขาเสียเลยว่าผู้คุมที่อยู่เวรพันนั้นจะต้องโดนแป๊กขั้น
ม อืม
จะต้องโดนสอบมึงรู้เห็นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมเรื่องมันยาวมันเยอะ
อืมอืมครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเข้าไปเขาก็จะยำแบบ
อืม
ให้หนำใจอะ
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
นักโทษอะถ้าใจดี
เขาก็เกเรง่ายนะเออ
มันก็เริ่มคืบ แล้วเจ้าหน้าที่ต้องเยอะกว่านี้
ครับ
เจ้าที่น้อยตามเรือนจำอะ
อืม อืม
โถมันลุมกระทืบก็ตายแล้วถ้าพูดกันจริงๆเรื่องจริงกันนะใช่ไหมจะไปควบคุมอะไรอยู่
เออเออครับ มีไหมพี่มีนักโทษแบบเอาสักทีว่าเฮ้ยเรามีมาปรึกษามาคุยกัน
ไม่มีหรอกแต่ว่ามันมีแบบว่า จากยกพวกตีกันแล้วก็กลายเป็นกลายเป็นจลาจล
ครับ
พอกลายเป็นจลาจลข้างในเนี่ยนายเขาก็จะหนีออกนอกคุกหมด
อืม
นี่ไอ้คนที่หนีไม่ทันก็จะติดค้างอยู่ในคุกเจ้าหน้าที่อ่ะ
ครับ
มันก็จะลนลานเอ้ยหัวหน้าไม่ได้ทำอะไรเองนะ
อืม
แม่งจะกลัวแล้วตอนนี้ไอ้นี่พวกนี้เป็นใหญ่แล้วนักโทษเป็นใหญ่แล้วใช่ไหมก็จะ
ครับ ครับ ครับ
แต่มันทำไงมันก็แพ้หมดอะเพราะว่า
อืม สุดท้ายเขาส่งกำลังมาอะไรมาเนาะ
เขาไม่ให้ออกแน่นอนโพพ้นเขตกำแพงเขาก็ยิงเสร็จ
อืม
ช้อนดำยาวๆ
ครับ
เหล็กแกงๆสมัยก่อนนะนะ
ครับ
มันไม่ใช่ดำอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
บางคนก็ติดตัวเลยถือติดตัวเลยแต่ว่าก็จะฝนปลายเจียปลายให้มันแหลม
อืม อืม ครับ
แล้วก็จะทำเป็นช้อนกินข้าวนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ถือไปเรื่อยไปไหนก็พกช้อนก็
ครับ
พกช้อนเป็นเรื่องปกติในคุกใครก็มีช้อนพกต้องช้อนพกเตรียมพร้อมตลอด
ครับ
แต่ว่าเวลามีเรื่องปุ๊บก็หั่นทางด้ำแทง
อืมแทง
สมัยก่อนเนี้ย จะมีแปรงสีฟัน
ครับ
สีขาวๆแล้วก็มีรูปเป็นมือจับเงี้ยแปรงสีฟันตามมือนะ
ครับ
ก็จะมาหล่อหล่อให้เร็วให้พลาสติกนั้นเป็นพลาสติกแข็ง
ครับ
แข็งๆหล่อให้เร็วแล้วก็ไปเทใส่เบ้าให้มันเป็นแท่งสี่เหลี่ยมแล้วก็ขัด แล้วก็ตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า ขัดเป็นลูกไฮโลเลย
ทำเป็นลูกเต๋าว่างั้นอืม
อืมแล้วก็เจาะหกตรงข้ามกับเอียวเอาห้าตรงข้ามกับสองสามตรงข้ามกับสี่ด้านตรงข้ามรวมกันเท่ากับเจ็ดก็เจาะ แล้วก็เอาแกนไม้แข็งๆ กึ่งมากลมดิกเลยขนาดเนี้ย แล้วก็ใช้ฝาน้ำมันแอคชั่นอะ
ครับ
ฟองน้ำกุข้างใน มาตั้งครับ
ทำไมต้องเอาฟองน้ำกุพี่
ไม่ให้เสียงมันดังอะไม่ให้เสียงมันออกมามากไง
อ๋อ อ๋อ
เก็บเสียงหน่อยเพราะงั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกรู้
ใช่
เออ
ฟังชินๆก็รู้ใช่ไหมไอ้แก๊งนี่ไอ้ห้านี่ว่าอย่างเงี้ยฮะ
อ่า <laughs>
ตัวพี่นะ
ครับ
ตัวพี่เนี่ยเคยแทงครั้งหนึ่งเคยแทงแทงกับพวกมือปืนภาคตะวันออกอะ
ครับ
เรื่อง เปิดถ้วยไฮโล
ครับเปิดถ้วยไฮโลคือไปเปิดเขาได้ยังไงก็นั่งล้อมวงเล่นไฮโลกันอย่างเงี้ย
อืม ไฮโลเนี่ย ก็ลิน ใช่ไหม
ฟังเสียง
พลาขยาวแล้วเนี่ย
อ่า
ไอ้พวกเซียนทั้งหลายเขาก็จะลิน
ฮะ
ลินปุ๊บก็จะเอาหน้าเขาไปบังมั่งอะไรมั่งเขาก็
ครับ ครับ
เขาก็จะแง้มแง้มให้ตัวนู้นดู
อืม
เขาไม่ได้ดูหรอกไอ้ตัวเปิดเนี่ยเขามีหน้าที่เปิด
ฮะ ครับ
แต่ตัวนู้นเขาเป็นตัวดู
อ๋อพี่เป็นคนเปิด
ใช่ไหม พี่เป็นคนดู
อ๋อพี่เป็นคนดู
ไอ้แสวงมันคนเปิดไอ้แสวงนะบ้านอยู่ดอนคังแม่งโดนอาก้ารัวบ้านยังพุนเป็นรูอยู่จนเดี๋ยวนี้เลยไปไปไปเชี่ยเหมือนแม่งรูปืนยังอยู่เลยบอกเนี่ยกูโดนที่กูโดนล้อมยิง
อืม อืม
บ้านกู ไอ้ไอ้
อืม
ไอ้แหว่งเนี่ยมันถือว่าคนคนเดียวกันใช่ไหมแล้วก็เซียนเล่น
ครับ
ก็ ทุกคนก็หากินหาต้องหาอยู่กันในหมู่เพื่อนฝูงต้องเลี้ยงกันให้ได้อ่ะ นี่แหว่งเขาก็บอกว่า แป๊ะคืนนี้ เดี๋ยวกูจะเปิดถ้วยโลมึงคอยดูนะมึงดูแล้วดูลูกข้างแล้วแทงเลย
อืม
เปิดเห็นลูกข้างแล้วแทงเลยนะมันจะเห็นแค่ลูกข้างนั่นแหละไม่ได้เปิดเห็นทั้งหมดเห็นแค่แวบเดียว
ครับ พอเห็นลูกข้างเรารู้นี่ข้างบนเท่าไหร่
ใช่
อ่า
เราจะรู้ว่า
อืม
อะไรลูกตั้งอะไรลูกนอนใช่ไหม
ฮะ ครับ เขาหาว่าพี่ไปโกงไฮโลเขา
เขา ใช่เขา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 รู้แหละพูดง่ายๆเขารู้แหละแต่ว่าตอนที่เปิดไม่เห็น
อ่าก็เลยมีเรื่องกันเออ ครับ
แต่ว่าสภาพการน่ะ ไม่ผิดตัว
ก็เลยขัดใจกันเรื่องนี้
แล้วนั่นแหละก็มีเรื่องก็ท้าแทงกันตอนเช้าแล้วจริงๆเนี่ย พี่เพิ่งได้ความคิดคืนนั้นแหละที่ว่าจะแทงตรงลูกตาเนี่ย
ครับ
จริงๆก็คือเห็นมันก็แทงก็แทงกันตามตัวเนี่ยตามหน้าอกตามอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าคืนนั้นนะพอหลังจากมีเรื่องกันแล้วพี่ก็มานอนนอน นอนแล้วเพื่อนอีกคนนะ ชื่อไอเดชอยู่อัมพวาเนี่ย
ครับ
เขาก็ถือไอ้เหล็กสักมาเหล็กสักยันน่ะ
ครับ
เขาเดินมาจากไหนไม่รู้เขาไปสักกับใครกันมาก็ไม่รู้ละเขาก็เดินมา เขาก็มาเจอเรานอนลืมตาอยู่ เขาก็มาก้มเพราะว่า มึงเป็นเฮียอะไรนอนไม่หลับแต่ เข็มแทงตาแม่งเลย เขาก็ทำ
ฮะ
ทำท่าหยอกเราเงี้ยนะ
ฮะ
แล้วมันก็เดินไป
ฮะ
พอมันเดินไปพี่ก็นอนคิดว่า เออมนุษย์เนี่ย กระข้องแหลมเนี่ยมันต้องกลัวตรงลูกตามากที่สุดท้องอาจจะไม่กลัวจะยอมให้แทงได้แต่ลูกตาเนี่ยใครจะยอมให้เอาเข็มมาแทงเรายังเสียววาบเลยอะ
ครับ
เราได้ความคิดเลยอะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะโชว์ฟอร์มให้สนิทเลย
แทงตามาเลย
แทงตาเลยกูแทงตาเลยพวกนี้มึงตาบอดแน่
เออ อืม
แล้วกะแทงเข้าเบ้าตาเลยนะ
แต่ว่ามันถากไปนิดนึง
ทีนี้จังหวะที่เรา เราปัดแล้วเราเอี้ยวตัวไงมันก็ออกข้าง
ฮะ
ออกข้างเนี่ยเหมือนกับเราต่อยหมัดคอสเข้าไปอย่างเงี้ยไหม
ครับ
ปุ้งมันก็เลย
อืม
ขึ้นข้างบนแทงขึ้นข้างบนไป มันไม่ได้หมัดตรงเหมือนเหมือนหมัดตรงที่เราจิ้มเข้าไปข้างหน้าอย่างเงี้ยไหมแต่อย่างนั้นเราโพะแต่เราก็ต้องโดน
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าเราเล่นหมัดตรงนะเราก็ต้องโดนเราไม่เอี้ยวนะแต่เราเอี้ยวเอี้ยวเราปัด
ครับ
ปัดปัดพอปัดแล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่ามันพ้นเราแล้ว
อืม
แล้วเราก็
เสียบเลย
ส่วนด้วย ส่วนเลยไม่ไม่เข้าลูกตาเข้าเข้าไปใต้คิ้ว
ครับ ครับ
ทะลุขึ้นไปคาอยู่มันนี้
อืม พี่แป๊ะแล้วอย่างโดยส่วนตัวพี่แป๊ะเนี่ยพี่แป๊ะคิดว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยยังจำเป็นต้องมีอยู่ไหม
นี่ยังเป็น อันตรงนี้ผม
ไม่ควรมีแล้ว
ผมคิดต่างกับหัวหน้าที่นั่นนะที่พูดที่คุยขบวน
เออ เออ หัวหน้ายุทธแกบอกว่าควรจะมีไว้เพื่อ อะไรเขาเรียกตัดไม้ข่มน้ำบ้างเพราะถ้าไม่มีมันเบาไป
มันตัดไม่ได้มันตัดไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้คมอะไรนี่ไอคนที่ทำคดีใหม่นี่ไม่เคยคิดหรอกว่ากูทำแล้วกูจะต้องติดคุก
อืม อืม
มันไม่คิดหรอก
ไอคนทำมันไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะ
มันไม่สน
มันจะโดนโทษอะไรถูกไหม
อย่างเมื่อวันนี้เราไปปล้นเขาเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าเราปล้นแล้วเราจะโดนจับ
อืม
โน่นแหละไปโดนเมื่อไหร่เราถึงจะสำนึกอ้าวโดนแล้วนี่หว่า แต่ตอนทำไม่มีใครไม่มีใครคิดว่าโอ้ยปล้นแล้วไปฆ่าเขาเนี่ยมันโดนประหารไปเยอะแล้วนะ
อืม อืม อืม
ไม่มีใครคิดหรอก
เลย
มันก็ทำไปตามสภาวะที่มันทำแล้ว
ครับครับ
คดีขบวนการ ยุติธรรมบ้านเราเนี่ยฝ่ายจะไปถึงขั้นตอนการประหารนะสามปีสี่ปีห้าปีเขาลืมกันไปหมดแล้วเขาก็มีเรื่องใหม่ๆมาเข้ามาในชีวิตอ่ะอย่างเนี้ยอย่าง เนี่ยตอนเนี้ยคดีที่ข่มขืนบนรถไฟแล้วจับโยนออกมามีใครพูดถึงไหม
ครับ ครับ
ก็ไม่มีใครพูดถึงมันเลยไปแล้ว
คือหมายถึงว่าตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ยไอ้โทษประหารชีวิตเนี่ย พอผ่านเวลาไปมันก็ลืม
มันลืมแล้วเขาประหารเขาก็ประหารก็ไม่มีใครรู้นอกจากญาติ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าไอ้คดีเนี้ยมันโดนประหารไปแล้ว
ครับ
โดนยิงไปแล้วเราเราไม่รู้ไงมันก็
อืม อืม
แต่ถ้าสมัยก่อนที่เขายิงที่เกิดเหตุโอเคอย่างนั้นน่ะตัดไม้คมนาม
อืม
ทำให้คนกลัว
อ๋อเออ
ใช่ไหมเพราะว่ายังเห็นกันหมดทุกคนนะ
เออ
อ่านคำสั่งคณะปฏิวัติให้ฟังเสร็จปุ๊บยิงกันกลางแจ้งเลยเงี้ย
เหมือนประจานเลยนะอืม
ประจานเลยคืออย่างน้อยคนก็หวาดเสียวคนก็ต้องกลัวใช่ไหมนะอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
คนไม่เห็นหรอกมันลืมหมดมันไม่ได้สนใจ
อืม ครับ นั่นหมายความว่าในความคิดของพี่แป๊ะ โทษประหารเนี่ยก็ควรต้องมีแต่ถ้ามีแบบฉีดยาเงียบๆแบบเนี้ยอย่ามีเลยแต่ถ้ามีก็มีแบบ ประจานตัดไม้ข่มนามกันไปเลยหรือว่าไง
ไม่ไม่ ถ้าทำความคิดพี่นะ
ฮะ
ไม่มีเลยการประหาร
ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีแต่ต้องเปลี่ยนกฎหมายใหม่อย่างเช่นว่าไอเนี้ย สี่สิบปี ห้ามรับอภัยโทษ
โอ้โห
ถึงต้องติดเต็มอะเขาเรียกเขาเรียกคดีกัก
เออ อืม
คดีกักเนี่ยคือตัดสิบก็ติดสิบไม่มีการรับอภัย
อืม
เนี่ยต้องมี
ต้องมีกฎหมายตัวนี้
กฎหมายอย่างนี้อ่าต้องมีอย่างนี้
โอ้โหก็คือก็คือในความคิดของพี่แป๊ะพี่แป๊ะคิดว่า
ใช่ไหม
ถ้าติดคุกนานน่ะน่ากลัวกว่าการประหารชีวิตคิดว่าตรงนี้น่าจะลดอาชญากรรมได้มากกว่า
ได้
ใช่ไหมฮะแต่ว่าการมีโทษ
แต่ก็ต้องเลือกบุคคลนะไม่ใช่คดีทั่วไปนะ
อืม
อย่างคดีที่ประวัติซ้ำซ้ำซ้ำอย่างสมคิดพุ่มพวงอะไรเงี้ย
อืมอืม
คดีฆ่าต่อเนื่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำได้คือก็ต้องเป็นกฎหมายพิเศษที่ใช้สำหรับ
ครับ ครับ ครับ
คนที่มีพฤติกรรมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาไม่เปลี่ยนแปลงพอออกไปก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอืม
เออก็ ก็ใช้กฎหมายนี้ได้
ครับ โอ้สุดยอดเลย พี่แป๊ะขอบคุณครับ
เมื่อผมเจอข้อหา
เออ
จับผมมาขึ้นศาลเกมคราวนี้เรื่องเพียงนิดติดตั้งนานเมื่อสงกรานต์ผมเที่ยวงานโดนจับ ทนฝืนใจจำคมมันซ้อมต้องรับ <laughs>
<laughs> ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ